ผีที่สะพานพระราม6ทางรถไฟสายใต้ที่ทอดผ่านสะพานพระราม6ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดยามราตรี ทัดเพิ่งกลับจากกินเหล้าที่บ้านเพื่อน เขาเดินขึ้นสะพานมาเรื่อยๆ ขณะนั้นเป็นเวลาตีหนึ่งกว่าๆ ทัดเป็นคนไม่กลัวผี แต่เขารู้สึกวูบในหัวใจเขาเดินมาเรื่อยๆ และสายตาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนต่อหน้าเขาหาทางรถไฟ ทัดรู้สึกแปลกใจ ที่ผู้หญิงอะไรมายืนยามดึกอย่างนี้ แต่เขาก็เดินผ่านเธอไป โดยที่ไม่หันไปมอง เขาเดินไปเรื่อยๆเกือบถึงกลางสะพานตอนนั้นมีขบวนรถไฟบรรทุกสินค้าแล่นผ่านไป อะไรบางอย่างก็ดลใจให้เขากลับไปมองข้างหลัง ทัดแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองผู้หญิงที่เขาเดินผ่านเมื่อสักครู่นั้น กำลังจะกระโดดให้รถไฟชนอย่าโดด ทัดตะโกนสุดเสียงแต่สายไปเสียแล้ว เสียงของเธอคนนั้นกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมาน ทัดทำอะไรไม่ถูกได้แต่ยืนตัวเกร็งตัวแข็งอยู่กับที่เขาส่างเมาเป็นปลิดทิ้ง เหงื่อเม็ดใหญ่ ผุดขึ้นทั่วร่างกายเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นท่ามกลางความเงียบดูเยือกเย็นนักตกใจมากหรือครับพี่เมื่อหันไปตามเสียงนั้น ทัด ต้องสะดุ้งกับตัวผู้หญิงคนที่กระโดดให้รถไฟชนเมื่อตะกี้นี้เองยืนอยู่ตรงหน้าเขาพร้อมกับหัวเราะชอบใจ แล้วเธอก็เอามือขวาของเธอ มาจับที่หัวของตัวเองแล้วก็ชากหัวออกมา ทัดตัวเย็นเฉียบเขาไม่เคยกลัวอะไรเท่านี้มาก่อน หันหลังวิ่งหนีเท่าที่จะมีแรงวิ่งได้เสียงหัวเราะของผีสาวดังไล่หลังมาเมื่อถึงบ้านทัดก็ล้มฟูบทันทีรู้สึกตัวอีกครั้งก็พบว่านอนอยู่บนเตียงแล้วแม่เข้ามาในห้องถามว่าเมื่อคืนเมามากขนาดเข้าบ้านไม่ได้เชียวเลยหรือทัดทัด ได้แต่ยิ้มและขนลุกซู่ เมื่อนึกถึงเรื่องเมื่อคืน เมื่อวานตอนเย็นมีผู้หญิงกระโดดให้รถไฟชนหัวขาดกระเด็นเลย ทัดรู้หรือเปล่าลูกเสียงของแม่แว่วมาไกลๆแต่ทัดไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้ว และนี่คือ ผีที่สะพานพระราม6อยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้